กว่าจะได้ตัวมาโอ้โหบอกเลยว่ายากมากๆนะครับ Rocco ว่าหาซื้อยากแล้ว เจ้าคันนี้นะครับเป็น Rocco 4 wheel อีกต่างหากนะครับขับเคลื่อน4ล้อนี่เลยมาดูนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา Rocco นะครับขับ4นะครับเครื่อง 2.8 ขับ4นะครับนี่นะครับภายในเป็นเบาะหนังคันนี้เลขไมล์แอบเยอะหน่อยแต่ว่าอยากได้ครับเลยซื้อเข้ามานะครับตอนนี้เลขไมล์อยู่แสนปลายๆนะครับแสนปลายๆแต่ว่ารถสภาพนี้เฮียหมูทำมาให้ใหม่หมดจริงๆนะครับเลขไมล์เยอะแต่ว่าการันตีเลขไมล์แท้แล้วกันเป็น Rocco 2.8 ขับ 4 แม็กใหม่ยางใหม่ก่อนเลยใส่เข้าไปลายเขากวางแบบนี้ โคตรหล่อหล่อมากนะครับดอกเป็น all terrain พร้อมลุยนะครับ Rocco ตกแต่งมาแบบนี้แบบ ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับนี่คือเดิมๆ Rocco กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยนะครับตัวรถสีดำนะครับนี่เลยนะครับหล่อแบบนี้ถึงเลขไมล์มันจะเยอะหน่อยแล้วกันเนาะแต่ว่าได้เครื่อง 2.8 Toyota คุณไม่ต้องห่วงแล้วเรื่องเลขกิโลมันเขาเรียกอะไรอะนี่โช้คฟังค้ำฝากระโปรงนะครับถึงเป็นเลขไมล์เยอะนะครับเฮียหมูเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยรถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนมาดูความสดนะถึงเลขไมล์แสนปลายเนี่ยแต่ว่าเครื่องก็ต้องสดเบอร์นี้แล้วก็คานหน้าเดิมเดิมยังไงดูนี่นะครับเห็นไหมครับคานหน้าเดิมรถไม่มีชนแน่นอนนะครับก็ใส่กันแข้งตกแต่งให้เรียบร้อยใครที่อยากลุยนะครับกับ Rocco เครื่อง 2.8 แรงๆแบบนี้หน้านี้หน้าฝนนะครับขึ้นเขาลงห้วย ตัวนี้มี diff lock ให้ด้วยนะครับโตโยต้าอาวุธเขาเยอะอยู่แล้วใครที่เป็นสาวกสายลุยรู้อยู่แล้วนะครับว่าโตโยต้าเนี่ยมันลุยได้จริงอาวุธมันเยอะจริงๆแม็กยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วแล้วก็รถนี่นะครับมาดูตากล้องแก้มเดิมไม่มีแกะแน่นอนนะครับสติกเกอร์แก้มเดิมๆยังอยู่นะครับโช้คค้ำฝากระโปรงใส่ให้เรียบร้อย แล้วที่สำคัญ ก็จริงๆปกติไม่ค่อยได้ขายรถมาเยอะเท่าไหร่แต่ว่าเจอคันนี้แล้วหนีไม่ออกจริงนะครับสภาพเขายังแบบยังดีมากๆครับก็คือถึงจะไม่แสนปลายแต่ว่าเครื่องยนต์ไม่ต้องห่วงเข้าศูนย์โตโยต้าตรงทุกเม็ดนะครับเฮียหมูเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับแบตเตอรี่ใหม่ภายในเป็นเบาะหนังใหม่นี่เลยนะครับปุ่มขับเคลื่อน4ล้อเขามีมาให้แล้วก็ Eco Power มีมาให้เรียบร้อยเครื่อง 2.8 เป็น Rocco แบบนี้ โอ้โหขึ้นมาแล้วมันหล่อจริงอะรถสีดำด้วยแม็กลายนี้ด้วยยาง all terrain ด้วยได้เบาะหนังแบบนี้ด้วย มันต้องพร้อมลุยในหน้าฝนนี่แหละมีคันเดียวด้วยนะครับใครที่กำลังตามหารถแคปตัวยกสูงสภาพพร้อมใช้งานแล้วเป็น Rocco เครื่อง 2.8 แถมเป็น 4 wheel แบบนี้นะครับบอกเลยว่า คันนี้ตอบโจทย์ที่สุดนะฮะใครกำลังมองหาเข้ามาดูนะครับผมมีคันเดียวนะ 2.8 4 Wheel นะครับก็มาหาเราได้ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ Rocco หล่อๆแบบนี้ ถ้าไม่ใช่โฟมีหลายคัน แต่ถ้าเป็น four wheel มีแค่คันนี้คันเดียวนะครับ